ยงกับ power bank นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น docking stand นะครับที่กำลังนิยมที่ในตลาดนะครับ มาดูกันเลยครับว่ายี่ห้อไหนชาร์จได้เท่าไหร่นะครับ มาคุยกันตรงๆเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับเราจะมา test กันที่4รุ่นนี้นะครับเป็นตัว D Power นะครับ20 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Rhino นะครับที่ 22.5 วัตต์นะครับแล้วก็มีตัว ของ Hoco นะครับ ตัวนี้นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นของ Rhinos นะครับ ตัวนี้ก็ 20 วัตต์นะครับ มาดูกันเลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะทดลองนะครับวันนี้นะครับ Samsung S22 นะครับตัวนี้รองรับถึง 25 วัตต์นะครับ มาทดลองกับตัว D Power นะครับ 20 วัตต์นะครับ ตัว Type C นะครับ มาลองดูนะครับว่าจะขึ้นเป็น fast charge หรือยังไงครับ ครับโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นขึ้น fast charge นะครับ แล้วก็ชาร์จ ช่องชาร์จได้ไหมชาร์จได้นะครับเห็นไหมครับช่องชาร์จยังเป็น fast ด่วนชาร์จด่วนนะครับเป็น D Power ตัวนี้นะครับแล้วมาต่อด้วยยี่ห้อของ Rhino ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เสียบชาร์จ ช่องเสียบนะครับ 22.5 วัตต์นะครับ ตัวนี้สรุปเป็น fast charge นะครับ เห็นไหมครับ มีตัวไฟสีเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็ช่องเสียบตรงนี้นะครับ สามารถชาร์จได้ไหมครับ มาลองดูครับ ตัวนี้ก็เข้านะครับ เป็นชาร์จด่วนนะครับ สามารถที่จะชาร์จอีกช่องหนึ่งได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นทั้งสามอุปกรณ์เลยนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ขึ้น ขึ้นนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ มาต่อด้วย Hoco นะครับ Hoco นะครับ ตัวนี้ Hoco ครับ มาดูตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้ครับ 20 วัตต์ของ Rhino ตัวนี้นะครับ ว่าจะเป็น fast charge หรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับ เสียบดูนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสถานะเป็น fast charge นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ ว่าสามารถชาร์จได้ไหมครับ ไอโฟนลองดูนะครับ ตัวนี้จะออกทางเดียวนะครับ เป็น in อย่างเดียวนะครับ ไม่เอานะครับ ตัวนี้นะครับสรุปแล้วก็ให้เลือกซื้อเองนะครับ ตัวนี้นะครับ power bank นะครับ มี1 2 3 4นี้เลือกได้นะครับ ในตลาดมีขายทุกยี่ห้อนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคราวหน้านะครับ